ไปที่พิจิตรกันหน่อยนะคะ ข่าวแบบรายวันเลยหนึ่งคนคลั่งหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านอย่างนั้นเลย
ฮะ อ่าเดี๋ยววันหนึ่งจะเลิกเสนอแล้วเรื่องนี้นะฮะ
<laughs> อันนี้ก็คลั่งอีกอันเนื่องมาจากว่าขอเงินคนทั้งบ้านแล้ว เพื่อจะไปซื้อยามาเสพไม่มีใครให้เลย
อืม อ่าเดี๋ยวนี้ยาบ้าแพงขึ้นนะลูกตาลนะ
อ่ะ
ถ้าเมื่อเทียบกับสี่สาห้าเดือนที่แล้วเนี่ยยาบ้าลงไปเหลือเม็ดละสิบบาทยี่สิบบาท
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนี้มันกลับมาห้าสิบแล้วนะเพราะว่า
ทำไมมันแพงขึ้นอ่ะ
เอาชายดงชายแดนคุณเห็นมาจับทีล้านเม็ดสองล้านแสนเม็ดอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
โอ้ อ่ะฮะ
เออมันก็เป็นไปตามอุปสงค์อุปทานของมัน
โอ้โหทีเนี้ยขอ
เออคน เออของน้อยคนเสพมากราคาก็แพงทีเนี้ยไอ้พวกนี้ก็ลำบากหาเงินไม่ได้ทีนี้เดือดร้อนใครอ่ะ
อ่า ก็พ่อแม่เนี่ยแหละแล้วพ่อแม่ไม่ให้ทำไงจุดไฟเผาบ้าน
นั่นแหละฮะ นั่นไงฮะ
ดูสภาพ
ก็ไอ้พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าร้อยเนื้อทำนองเดียวเออเขาเรียกอะไรอ่ะนะพล็อตเดียวอ่ะ
อืม <laughs> พล็อตเดียวกันหมดเลย
พล็อตเดียวกันหมด
เออนะคะพิษณุค่ะอายุสามสิบสองปีละอยู่ในช่วงวัยที่จริงๆก็หนุ่มฉกรรจ์เลยนะควรจะต้องทำงานทำการเป็นเรี่ยวแรงสำคัญของครอบครัวไหนได้มาจุดไฟเผาบ้านพี่สาวอ่ะคุณสิเรียมบอกว่าน้องชายเสพยาบ้ามานานแล้วแหละขาดยาทีไรก็คลั่งโวยวายไอ้ที่บอกจุดไฟเผาบ้านนี่ก็เป็นสิบรอบแล้วนะคะ
ครับ อืม นะฮะ
แต่ทุกครั้งชาวบ้านเห็นดับกันทัน
อ่า
เออทีนี้พิษณุก่อเหตุบ่อยมากจน พี่สาวก็ทนอยู่บ้านหลังเดียวกันไม่ไหวเธอก็ย้ายออกไปอยู่บ้านสามีนะคะพิษณุก็คืออยู่กับพ่อที่บ้านแต่พ่อก็อายุมากแล้ว
อืม นั่นเนี่ย
วันนี้ก็คือตอนเช้าไปขอเงินพ่อจะไปซื้อยามาเสพแต่พ่อไม่มีให้ก็อุตส่าห์เดินไปจนถึงบ้านพี่สาวอ่ะคุณสุเรียมที่ย้ายไปอยู่กับบ้านสามีแล้วใช่ไหมเอออยู่ที่ตำบลโรงช้างนะคะก็คืออยู่กันคนละหมู่อะแหละอ่าอันนี้บ้านเนี้ยที่เผาเนี่ยหมู่หกคุณสิเรียมอ่ะอยู่บ้านสามีที่หมู่เจ็ด
อืม อืม
นะก็ไม่ให้น้องชายเหมือนกันก็ถูกน้องชายโวยวายด่าทอนะคะเสร็จแล้วก็เดินกลับมาบ้านรู้อีกทีก็คือนั่นแหละกลับมาเผาบ้านเหมือนเดิมก็อยากให้ตำรวจจับน้องชายดำเนินคดีนะคะคือพูดง่ายๆก็คือจับมันติดคุกไปเลยได้ไหมไม่ต้องให้มันบำบัดละติดคุกไปเลยได้ไหมเพราะว่าคน
อืม ติดคุกคุณก็ต้องแจ้งนะฮะว่าไอ้ข้อหาเนี่ยทำลายทรัพย์สินเผาบ้านอ่ะก็ต้องแจ้งแล้วอย่าไปถอนแจ้งความ
ก็ เอาผิดทางอาญาเออ
ส่วนมากพ่อแม่เนี่ยเจ้าของทรัพย์เนี่ยไปถอนแจ้งความไง
อ๋อก็ไม่รู้ลองฟังจากพี่สาวนะคะว่าอยากให้ทำยังไงบ้าง
เออ
เขาก็ชอบขอตังค์พ่อเขาไล่หนูหนูก็เลยกลับไปอยู่บ้านแฟนอ่าแล้วหลังจากกลับไปอยู่บ้านแฟน เขาก็ชอบขอตังค์พ่อพอพ่อไม่ให้เขาก็ชอบบ่นชอบด่าพ่อว่า
แล้วพ่อแก่ยัง
พ่อหกสิบกว่าๆค่ะหาของนู่นของนี่หาปูหาปลาได้ตังค์มาเขาก็เสพยา
อืม
เสพยา
ไอ้นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้โหหลายรอบแล้วค่ะพี่
โอ้
หลายรอบลองประมาณการนั้นว่าหลายรอบถึงสิบครั้งยัง
มากกว่าค่ะ
มากกว่าสิบครั้ง
มากกว่าสิบครั้งเลยค่ะ
ที่พี่สาวบอกอยากให้ดำเนินคดีกับน้องชายใช่ไหมคะตำรวจตอบนักข่าวมาอย่างนี้
ว่า
ประวัติพิษณุเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาคือเขาดำเนินคดีแล้วจริงๆแต่พอออกจากคุกมา
อืม อืม
ก็ลูปเดิม
อ่า
แบบนี้เลย
ครับ อ่านี่ก็ติดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะพิษณุฮะแล้วก็ไปเจอของเก่าด้วยนะฮะทบต้นทบดอก
ค่ะ เออ นั่นแหละ จริงๆต้องอย่างที่พี่ติ่งบอกอะต้องเอาคดีเผาบ้านด้วยใช่ไหม
ถูกฮะนี่นะทบต้นทบดอกอ่ะนะคดีเก่าเนี่ยเขาก็เขาเรียกว่า
เพิ่มไปอีก
เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาคนต้องโทษเขาเหมือนมันมีใบแดงค้างไว้ นะครับแล้วบางทีอ่ะโดนปล่อยตัวก่อนให้พักโทษอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็จะเอากลับมาทบต้นทบดอกก็จะโดนหลายปีเลยอ่ะทีนี้นะ
ราชทัณฑ์ค้อนเลยอ่ะแบบโอ้เปลืองที่อีก
เออพ่อกับพี่สาว พ่อกับพี่สาวก็จะสบายใจไปพักใหญ่ๆอ่ะ
เออ
แต่ว่าคุณนึกถึงกันแล้วกันนะประเทศไทยเนี่ยมีนะพิษณุในกี่คนนะ โอ้โหเต็มไปหมดนะครับ
คลั่งแบบนี้
ไอ้คนนี้เข้าอีกไอ้คนอื่นก็เผาใหม่อีกเป็นอย่างเงี้ยวนไปครับ
อืม